ดูครับวันนี้เข้าป่า <laughs> สวัสดีครับทุกคน วันนี้ มาเข้าป่านะครับผม อยู่
มาหมก
ชนบทเลยนะเนี่ย นี่วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวในสวนใช่ไหม นี่ครับผมแต่เมื่อกี้มาคือแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำปริ่มคลองเลยนะเมื่อกี้จอดรถน้ำมันไหลไหลไหล
โดนล้อละ
โดนไม่โดนตรงเท้าแล้วอะแต่คือขี้เกียจขยับเพราะไม่มีที่จอดแล้ว นี่ดู ต้องเดินเข้าไปในสวนน่ะ สวนมะพร้าวอ่ะ คือ ดูดิ เนี่ยดูอุ้ย มีตัวเหี้ยด้วย นี่ เนี่ยดูดิ เนี่ย เอาครับผมมาถึงขนาดนี้แล้วครับดูดิ โคตรไกลอ่ะ
ซ้ายนี่เป็นสวน
เนี่ยดูดิ
เป็นแบบบรรยากาศนนทบุรี
โอ้โห
สมัยก่อน
นนทบุรีเลยเนี่ยดูดิ เอาเว้ย เพื่อ ความชิลนะจริงๆแล้วก็ บ้านใคร เป็นแบบนี้บ้างนะครับผมอันนี้คือในกรุงเทพนะเนี่ย นะนี่มีต้นขนุนด้วย ยัง โอ้โหจริงๆก็เดินเข้าไปปุ๊บนะพอกินอิ่มมาเดินออกมานี่หิวอีกรอบนะเนี่ย นี่ครับ บรรยากาศดีมากนะ ดูดิ อย่างจ้าบไป เดี๋ยวไปถึงร้านแล้วเดี๋ยวไปกิน
A few moments later.
โอ้ยมาถึงแล้วนี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวโกตองนะนี่เป็นไงนั่งกินสบายๆริมแม่น้ำอย่างนี้โอ้โห เมื่อกี้เปิดหัวคลิปนะลืมเปิดไมค์นะขออภัยนะโอ้โหจ้าบเลย นี่ บรรยากาศดีมากนะครับผมโอ้โห จ้าบอะจ้าบจ้าบเลย จ้าบเลย นี่ชิวๆนะมีลงมีเรือ โอ้โห น้ำกำลังขึ้นนะตอนนี้ ไปเดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าป่ะ นี่ โอ้นี่พิเศษใช่ไหม นี่ธรรมดาอ๋อเอ้ยเรากินชามเล็กแล้วกินหลายๆชามนะป๊อปนะ นี่โอ้บรรยากาศดีว่ะ สุดยอดสุดยอด ขอชิมก่อนนะ โกตองโกตองโกตอง นี่เป็นไงบรรยากาศโคตรดีนี่ปีกวิเวก <laughs> อร่อยมากเลยนะก๋วยเตี๋ยวอะไรนะร้านอะไรนะ
ร้านโกต๋อง
โกตองนะอยู่ตรงวัดอะไรนะ
วัดโพเอ็น
วัดโพเอนแถวแถวนนทบุรีนี่แหละโอ้อย่างจ้าบบรรยากาศโคตรดีน้ำเยอะมากไม่มีจระเข้นะจ๊ะ
น้ำแรงไม่มีจระเข้ครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพาไปกินร้านไหนนะไปอีกนะฮะจ้าบ ตีอ้วนชวนหิวเนี่ย
โอ้โห
A few moments later.
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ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  วันนี้เฮียตอนนี้อยู่ที่คลองตึกคลองถมเซ็นเตอร์อะไรสักอย่างไงนะก็คือว่าปกติจะมาถ้าเกิดมา ตลาดนัดคลองถมนะวันนี้เป็นวันเสาร์นะมันเดินเล่นตลาดนัดคลองถมกันดีกว่านะฮะไป หาที่จอดรถก่อนก็คือจริงๆแล้วมาตลาดนัดคลองถมมันก็จอดที่อาคารของมันได้แต่เฮียสะดวกตรงนี้ก็เพราะมันอยู่ติดกันแหละไม่เป็นไรนะไปดูวันนี้ว่าวันนี้มีของเล่นอะไรแต่คือวันนี้มาถึงประมาณ 4:30 นนะยังไม่ 5 โมงนะเพราะว่าเดี๋ยวจะดูว่า จะมีของเล่นอะไรมาอัปเดตให้ทุกคนดูคือเฮียไม่สะดวกมามืดๆเลยเพราะว่า มีภารกิจหลายอย่างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอจอดรถก่อนเดี๋ยวไปดูดิตลาดนัดคลองถมของเล่น จริงๆมันมีศุกร์เสาร์นะก็คือว่าเนี่ย มาดูดีกว่าว่ามีอะไรจอดรถแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปดูกัน let's go มาครับผมตอนนี้ จอดรถเรียบร้อยแล้ว นะเดินมาจากตลาดนัดคลองถม คลองถมเซ็นเตอร์แล้วก็เดินมาทางซ้ายมือนะจะเจอเลยนะ นี่แบบนี้นะฮะก็อยู่ติดถนนแบบนี้เลยนะฮะเริ่มมีของมาวางขายกันแล้วนะครับผมนะฝั่งตรงนี้ก็จะเป็น ตลาดนัดเหมือนกันนะครับผมเหมือนจะมีทุกวันนะแต่ถ้าเกิดเป็นคลองถม กลางคืนเนี่ยก็จะอยู่นี่แถวๆนี่ติดตรง สี่แยกไฟแดงแบบนี้เลยนะครับผมนะอ่ะก็จะเข้ามาเป็นซอย นะเรามาดูกันแล้วกันนะนี่เริ่มมีที่แบบเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเสื้อผ้ามือสองก็มีนะ นี่นะครับ ไปซอยแรกกันเลยดีกว่านะอยู่ที่ติดริมถนนแบบนี้นะฮะข้างหน้ามันก็จะมีป้ายบอกเห็นไหม นี่ นะ ไปครับผม โอ้โหยังไม่มาขายกันเลยครับผมนะเฮียก็มาก่อนการอีกแล้วครับผม นะเขาก็เริ่มมาทยอยขาย นะมีของเล่นนี่ เรามาดูฝั่งนี้ดีกว่า มีอะไรบ้างเผื่อเจอของเก่าๆนะมีเครื่องทงพรมน้ำแข็งแบบเด็กๆด้วย นะ อุ้ยเยอะเลย ทุกคน นี่ เจ๋งดี นี่หุ่นเล็กๆน้อยๆนี่มีหมดเลย นะครับผมไปกันต่อครับผมใครหิวก็นี่เลยครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดแบบนี้ นะฮะ ไปครับ ไปกันต่อ นะนี่ มีน้ำลำไยน้ำ สับปะรด นะ นี่ถ้าเกิดตลาดเนี่ยนี่ฝั่งนี้ก็มี นะเขาเพิ่งมาลงของนะเฮียก็มาก่อนเวลาอีกแล้วนะครับผม นะแต่ก็มีร้านขายเนี่ยเห็นไหม นึกภาพกันออก นี่อันนี้4 โมงกว่าเกือบจะ5 โมงนะ มีร้านที่มาเปิดไวเขาก็มากัน นะ เนี่ยมีเยอะนะครับผม ไปยังมีอีกหลายร้านนะพาไปดูข้างในข้างในจริงๆตรงนู้นก็เขาก็วางของกันละพาไปดูกันแล้วกันนะ ไปครับทุกคน Let's go นี่ฝั่งนู้นก็มีเอ๊ะเดินมาดูฝั่งนี้ดีกว่า จริงๆนะเดี๋ยวเขาต้องเก็บร้านมีร้านขายเสื้อผ้า นะครับผม นะโอ้โห วันนี้มาไวเกินนะ พาทุกคนมาดูนิดหน่อยแล้วกันนะ นี่ โอ้โห นี่ เยอะมีของเล่นเขาก็จัดของกัน นะยังไม่ได้อะไรมากมายนะ นี่จัดกันกลางแดดแบบนี้เลยนะ เยอะแยะนะครับเอาเป็นว่าไปดูฝั่งตรงนู้นแล้วกันนะ นี่ มีเยอะ ทุกคน คือจริงๆข้อดีอ่ะการที่เรามาแต่วันเนี่ย บางทีเราอาจจะได้ของหัวไงเข้าใจปะคือไม่ใช่แบบว่าอะไรหรอกถ้าเกิดมาแต่วันของเขาขายก่อนแล้วก็ จัดก่อนเลยเลือกก่อน กลับก่อนจัดก่อนแต่คือถ้าเกิดสมมติว่ามาตอนมืดๆเนี่ยมันก็จะแบบ คนเยอะอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้ของที่เราอยากได้ เราก็มาเลือกก่อนนะมีบางคนมากันแล้วนะเห็นไหม นี่เห็นไหมนี่เขามาคุยเคลียร์กันตั้งแต่แรกเลย เยอะเยอะครับผม ไป ดูกันดีกว่านี่ร้านที่เฮียมาซื้อประจำ เดี๋ยวก็มาดูว่ามีอะไรบ้าง นี่เห็นไหม ดูโทษ นี่มีทีทู
อยู่กับสองคนนี้แล้วปวดหัว
เจ๋งดีอะของเก่าๆเพียบเลย นะ
ซื้อที่ไหนเนี่ยสั่งซื้อที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็จัดอ๋อ นี่วนไป
ครับเลือกได้เลยครับ
วนไปของแปลกๆ
เลือกได้เลยนะครับ
ครับผม นี่เยอะเห็นไหม นี่
พี่ก็เป็น TikTok ไง
นี่นี่นี่ นี่
เป็น modeler มั้งฮะพี่เป็น modeler ใช่ไหม
ครับ
จำชื่อไม่ได้จำชื่อไม่ได้
เยอะเลย โอ้เยอะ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  ไปครับผมไปดูครับผมเดินดูก่อนเดินดูก่อนเดินดูก่อน มีหลากหลาย นี่หลากหลาย เยอะเลย นะ
นาวินหาอะไร
มาก่อนเลือกก่อนมาก่อนเลือกก่อน นะ ก็พาทุกคนมาดูแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากมาไวก็ มานะใครอยากมาตอนที่ของลงเยอะๆแล้วก็มาได้ นะ นี่อันนี้เครื่องบินอะไรวะ เหมือนของกันดั้มแต่ไม่ใช่ เนี่ยดูดิ เท่มากเลยเหมือนของพวกซีออนน่ะ นี่
อยากกินอะไรเย็นๆเป็นฟองๆสีเหลือง
เอ้ย นี่ นี่ นี่เพนไตพวกอะไรเงี้ย มีเยอะเลยทุกคนก็มาดูได้นะครับผม เยอะครับ ฝั่งนี้ก็มีมากันแบบไม่เคยมาอะไรไวก่อนขนาดนี้เลยนะพาทุกคนมาเดินเล่นนะไม่ว่ากันนะ ก็ ตลาดนัดคลองถมนี่ มี Star Wars มีอะไรเพียบเลย มีโกกูนะ ของเพียบอะ มีเยอะข้อดีของการมาก่อนนี่เห็นไหมบางทีเขามายืนรอกันแล้วอะ เห็นปะ ยืนรอกันแล้วอะนะ นี่ครับ โอ้ย เพียบดูดิดูดิเขาเทกันเห็นไหมเนี่ยพอเขาเทปุ๊บคนคุยเลยอะดูดิ โอ้โห โอ้โห นี่แหละครับ เสน่ห์ของคลองถม นะ อ่ะยังไม่มีร้านมาอะไรมากมายก็พาทุกคนมาเดินเล่นประมาณนี้นิดๆหน่อยๆนะไม่ว่ากันนะนี่ก็มีร้านที่ขายแล้ว เห็นไหม เนี่ย วางของ เยอะแยะเลยนะเหลืออีกซอยหนึ่งไปดู เนี่ยจริงๆแล้วปกติตรงนี้คนจะเต็มของจะเต็มไปหมดเลยนะเขาก็เริ่มมาทยอยแต่เฮียมาก่อนไม่ว่ากันนะเว้ย นานๆมาทีหนึ่งนะ เมื่อเช้าไปกินก๋วยเตี๋ยวมานะ เห็นไหม ก๋วยเตี๋ยวริมแม่น้ำตอนนี้น้ำท่วมแล้ว นี่ ดูดิ ของเพียบเลย นะ อีวาเกเลียนก็มีอุ้ยอีวาเกเลียนตัวนี้เจ๋งว่ะ ตัวนี้ยังไม่เคยเห็น เนี่ย นี่เทวทูต นะ เยอะครับ ปะ ประมาณนี้นะครับผมตอนนี้คือ มันยังไม่มีอะไรมากอ่ะเฮียก็พาทุกคนมาเดินเล่นมาเดินดูนะถ้าใครอยากมาดูของเล่นก่อนก็มาก่อนนะสักประมาณ5 โมง 6 โมงอะไรประมาณนี้ วันนี้เฮียมาไวนะปะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ผ้าก็บุญแล้วเฮีย
สวัสดีครับเดี๋ยวขอดูของต่อก่อน